เถิบ พี่ จะอุ้ย หน้าไปโดนอะไรมา
ฮะ
หน้าไปโดนอะไรมา ไหนดูหน่อยดิ
ตากแดดงานเธอ
โอ้โห โอ้โห นี่ดันยันคอ ไหนดูแขนดิ
แขน
โอ้โห
แขนไม่เป็นไรอันนี้ทาครีมกันแดดไปอันนี้ลืม
จะอุ้ย ชัดมากค่ะ
ใช่ไหม
ก
แล้ว
็
ไปเอาที่มาร์กหน้ามาให้หน่อย พอดีเลยเดี๋ยวเรามาร์กหน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาหลอกกับพวกนี้กันว่ามันจำผมได้หรือเปล่า
ได้ เดี๋ยวตรงนี้ย่นนิดนึงค่ะ โอเค
อ่ะ ได้ฮะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวขอดูหน่อย โอเค ผมคิดว่ามันจำได้อยู่ดีแหละ
จำจากกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวก็ลองมานะฮะเดี๋ยวเราก็จริงๆมันก็จำกันได้แล้วแหละเพราะไอ้สองตัวนั้นมันขึ้นแบงค์บนแล้วเดี๋ยวไปดูไอ้เบน นะเนี่ยเนี่ยอะไรจำได้
พี่ต้องแค่แบบอย่าทำหน้าย่นเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าย่นนะ
เออ
โอ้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 
โอ้โหจำได้
เฮ้ย ระวังมาร์กหลุด
จำได้ไม่เคยไปโยน
เอ้ย
แล้วเป็นอะไรกันเนี่ย
จำได้แต่แบบแปลกใหม่ไง
ปกติต้องบอกก่อนนะปกติไม่ค่อยมาหน้า
ไม่เคยมาร์กเลย ตั้งแต่หนูเจอพี่พี่ไม่เคยมาร์กหน้ามาก่อนเลยพี่มานอนเฉยๆมา
แต่วันนี้ แต่วันนี้ไอเดียเชอรี่มันเอ้าปนับ
ไม่เพราะหน้าพี่โดนแดดพอดีไง
ปนับเป็นไรเนี่ย
อ่า ดีดเนี่ยดีดดีด
ว่าเดี๋ยวขาหักขาเอา อะไรเนี่ย อุ้ย ไม่ดีมั้งมัดหน้าเนี่ย
เออ มานอนเฉยมา
วุ่นวายชิบเป่งเลย
มานอนเฉยมา
เดี๋ยวเราก็มาถึงถึงจะมัดหน้านะฮะแต่ว่า
กิจวัตรก็ต้องมา
เราไม่ใช่ หน้าที่
ภารกิจ
หน้าที่คือหน้าที่
พี่ทำไมต้องเงยหน้ากันด้วย
ขยับปากได้ไหม
อ่ะขยับปากได้
ก็จะก็ประมาณหน้า ประมาณ
อ๋อนี่มันหลุดเงี้ย
เดี๋ยวมันกินกันเสร็จยัง
ยังยังยัง
อ๋อ โอเค
ทางนี้ โอ้โห และลำบากนะเราอ่ะ
อืมไม่น่าความลำบากให้กูนะ ถอย ถอยไป
พ่อบ้านใจกล้า
โอ้
อันนี้ทำอะไร ลาดพื้น
ล้างพื้นล้างเยี่ยว
แล้วเงยหน้าอย่างนี้จะมองเลย <laughs> พี่รู้ไหมว่าพี่พี่ลาดไอ้ขบหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้ขบออกมานี่เลยมานี่เลยมานี่ให้ไวเลย โอ้ลำบาก ไม่ออกไปนะ
ขบมองด้วยความสงสัยอ่ะพ่อเป็นไร โอ๊ตจะเดินไปไหนอีกเนี่ย ไม่มานอนพี่อะ
เห็นตู้เย็นไหม
เอ้ยพอมาร์กหน้าต้องนอนเฉยๆนิ่งๆผ่อนคลายเคยมาร์กปะเนี่ย
โอ้ยใครเกะกะของทาง
อ่ะ
ก็นี่ก็เงยหน้าไง
วะ โอ้โห โอ้โห พี่รู้ไหมว่าถ้าพี่ขยับหน้ามากๆแล้วผ้ามันย่นหน้าพี่จะย่นนะ ต้องเคี้ยวแบบห้ามขยับ ทิ้งขยะ มานอนได้แล้ว มานอนได้แล้ว ให้ให้ขบได้บำบัด ให้ขบได้ช่วยพ่อผ่อนคลายเถอะ มานอนได้แล้ว
ควรยึดตัวให้มาก่อนไหม
หมาก็ต้องเลี้ยงหน้าก็ต้องมาร์ก
อืม เมื่อกี้โดนตรงไหนบ้าง
เมื่อกี้เหรอ ก็ พี่ฉีดไปโดนตัวทั้งตัวเลยอะ
ต้องเช็ดเท้ามันด้วย ผมไม่เอาลูกเดี๋ยวดิ ถอดออกได้ยัง
ยัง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 ไม่ครบเขาบอกว่าสิบห้านาที
รำคาญ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยหลังอ่ะโอ๊ยโอ๊ยเล็บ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 โอ๊ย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 
อย่าบอกว่าหัวโขกมุมโต๊ะมุมเตียง
เออ
ไอ้เบนไอ้เบนเอามาลงมา เอามันจูบพี่แล้ว
โอ้ กูแหงนไม่ได้แล้วหน้าดูแล้วเอากูไม่แหงนละ
ไม่ได้มันหลุด
เอ๊ะเดี๋ยวดิเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน
มันหลุดเห็นไหมเนี่ย โอ้ย หลุดหมดแล้วเนี่ย
อย่าหาอะไรมาทำมันยากๆเองนะ
น่ารักดีออก
หืม
น่ารักดีออก
ใครนั่นล่ะ
เหมือนอะไรนะ เดอะ เดอะแมสเหรอ
มึงถามกูยัง
ไม่ถาม มันดีต่อหน้าสุขภาพหน้าของพี่นะ
เอ็มไม่ได้ออกไปนี่หว่า